เริ่มจากความร้อนมันจะถ่ายไปที่ขดขดลวดก่อนนะครับนะ เมื่อความร้อน ที่ขดลวด เริ่มร้อนมันก็จะ มีกลุ่มควันสีขาวออกมานะครับ ทีนี้รอบรอบ รอบรอบ รอบรอบๆเชื้อเพลิง ไม้เป็นเชื้อเพลิงรอบรอบๆเชื้อเพลิงมีอะไรครับ
อากาศ
มีออกซิเจนนะครับมีออกซิเจน เมื่อมีออกซิเจน มันไป ไปความร้อน ออกซิเจนแล้วก็เชื้อเพลิง สามตัวพร้อมกันอยู่พร้อมกัน มันมีโอกาสติดไฟแต่มันติด ช้าหรือติดเร็วครับ
ติดช้า
ช้าเพราะว่าไม้เนี่ยมันยังไม่ถึงอุณหภูมิของการติดไฟ นะครับ แต่เมื่อไม้ติดไฟแล้ว ดับไฟดับไฟได้ไหมครับดับไฟยากไหม
ยาก
ดับไฟยากไหมครับ
ยาก
อ่าติดแล้วนะครับ
ครับไฟติดแล้ว มาฝั่งนี้ครับจะได้
อ่าเนี่ยติดไฟแล้วอ่านะครับเมื่อติดไฟแล้วลักษณะเช่นนี้ นะ เดี๋ยวจะให้ ครูเขา เอาถังดับเพลิงฉีดให้ดูนะครับเชิญเลยครับ ชนิดคาร์บอนไดออกไซด์เหลวแบบสะสมแรงดันนะครับหรือว่า
ตบหน้าเจ้าอะ
ซี โอ ทู ฉีดเลยครับครู
ดับไหมไม่ดับ
ดับไหมครับ
ไม่ดับ
ไม่ดับเพราะ ซี โอ ทู มันคือก๊าซเฉื่อย เมื่อก๊าซเฉื่อยมาเจอกับ มาเจอกับ ความร้อนมันแค่ ปิดไม่ให้ออกซิเจนเติมการลุกไหม้แต่เมื่อก๊าซมันหายไปเกิดอะไรขึ้นครับ ลุกกลับขึ้นมาเหมือนเดิม
ลุกไหม มันจะไม่สายแล้วนะ
นั่นแสดงว่า มันไม่เหมาะในพื้นที่โล่งแจ้งนะครับน่า ครับ
มันจะไม่สายไฟนะมั้ย
ต่อไปครับ ปิดนี่ก่อน
ไม่ไม่ไม่ใช่
ทีละอย่าง
ไฟ
ขายของทีละอย่าง
ไฟเค เคน้ำ
ต่อไปครับ สิ่งที่ จะดับไฟ
เอามามามาสี่ร้อย
ได้ดีนะครับสิ่งที่จะดับไฟได้ดี
สี่ร้อย น้ำมันร้อยสิบ
นั่นก็คือถ้ามันไหม้เชื้อเพลิงที่มันเป็นไม้นะ
น้ำพืชมันสี่ร้อย ไฟมัน
เพราะว่า ซี โอ ทู เนี่ยมันไม่สามารถที่จะ ฉีดแล้วเข้าไปซึมในเนื้อไม้ได้ เมื่อมันไม่เข้าไปซึมในเนื้อไม้ได้ไฟจะดับไหม
ไม่ดับไม่ดับ
ไม่ดับมันเพียงแค่ครอบคลุมปิดผิวเผินนั่นเอง นะสิ่งเดี๋ยวจะให้เอาชนิดผงเคมีแห้งมาฉีดก็ไม่ดับเพราะชนิดผงเคมีแห้งมันก็ไม่ได้ซึมเข้าไปในเนื้อผิวเช่นเดียวกันมันก็ยังมีโอกาสคลุกติดเช่นเดียวกันนะวิธีที่ดีที่สุดนั่นคือตัดเบรกเกอร์
ดับ เบเกอร์
จบ
เอาน้ำ
เอา ซี โอ ทู ฉีดไปพลางๆ อย่าโม้นานเดี๋ยวอุปกรณ์ ขายงานต่อไป
อ๋อเอาไปใช้ต่อ
เอาไปขายต่อ
เอาไปใช้อีกรอบนึง
นี่ก็คือสิ่งที่จะให้พวกเราได้เห็นว่าการที่เราจะเข้าไปทำการดับเพลิง ถ้าเป็นไฟชนิดเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ ออกซิเจนมันจะเข้าไปแทนที่นั่นเมื่อเวลาเกิดเหตุเพลิงไหม้ภายนอกอาคาร แล้วเราไม่เห็นเปลวเพลิงเราเห็นแต่กลุ่มควัน เราจะ จอดรถดับเพลิงแล้วเอาปืนฉีดจากหลังคาฉีดทะลุกระจกไหม
ไม่
ไม่แล้วนะเพราะว่าอะไรครับถ้าเราฉีดทะลุกระจกเกิดอะไรขึ้น
อากาศ
ออกซิเจนก็ไปเติมไฟก็จะลุกติดนะครับเมื่อลุกติดการฉีดลักษณะ แรงดันของเราเนี่ยเพียงพอที่จะถึงตึก สี่ห้าชั้น ได้ไหม
ไม่
ถ้าจอดระยะห่าง
ไม่ได้
ไม่ได้เปลืองน้ำเปล่าๆน้ำมันก็เปลืองไปเบิกใครอ่ะ อ่ะมันต้องเข้าถึงที่เกิดเหตุนี่แหละคือการที่จะเราจะเข้าไปทำการดับเพลิง